กรีนขำเจอทักแชทขอซื้อขนลับราคาสูงถึงเจ็ดหลักต่อเส้น ทำเอานักแสดงสาวกรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุลทั้งขำทั้งอึ้งหลังเจอคนไดเรกมาขอซื้อขนลับ ในราคาสูงถึงเจ็ดหลักต่อเส้นซึ่งเจ้าตัวเผยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ก่อนหน้าละครกระเช้าสีดาออนแอร์อีก แล้วยิ่งกระแสละครพีคก็ยังมีไม่หยุดแถมคนยิ่งอินจัดด่าแรงเรียกว่าเจอหลากหลายรูปแบบ บ้างก็อยากส่งเปลือกทุเรียนให้ทั้งยังเอาเท้าทาบหน้าจอ กรีนเคยโดนตั้งแต่ก่อนละครออนแอร์แล้ว ประมาณ สี่ถึงห้า รายตอนนี้ก็มีแต่ไม่ได้เยอะจะมีโทร มาหาผู้จัดการบ้างว่ากรีนหรือเปล่า ขอเบอร์หน่อยพอรู้ว่าเป็นผู้จัดการก็วางสายเลย แล้วที่โดนขอซื้อของลับราคาดีไหม ดี หัวเราะ ก็จะเป็นแบบตามธรรมชาติแบบที่ไม่ได้ดึงจะเป็น หกถึงเจ็ด หลักต่อหนึ่งเส้นก็มีแต่ก็ไม่เคยตอบกลับ แค่แคปแล้วให้ผู้จัดการดูมีเงื่อนไขมาเป็นข้อเลยถ้าตามข้อหนึ่ง สอง สามจะโอนเงินให้อย่างนี้นี้ มาเป็นเหมือนสัญญาเลยที่คนอื่นโดนจะเป็นคนเดียวกับเราไหม อันนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะไม่รู้จริงๆ แต่กรีนสงสารเขานะเขาอาจจะมีความรู้สึกเหงาหรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน เห็นเราเป็นคนในสังคมคนสาธารณะมันคงง่ายในการที่จะสื่อสารส่วนตัวได้ มันคงเป็นความรู้สึกบางอย่างที่เขาขาด คือกรีนก็สงสารเลยไม่ได้ออกมาพูดอะไร มันไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่กรีนจะต้องไปแจ้งตำรวจ มันไม่ได้แรงมากมาย เราคิดว่าเขาอาจจะป่วย วงเล็บปิด ประมาณนั้นค่ะคือเขาไม่ได้มายุ่มย่ามจนเกินเหตุ แต่ราคาของเราสูงกว่าคนอื่นมากเลย อัญญประกาศเดี่ยววงเล็บเปิด หัวเราะ แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขอื่นอีกที่กรีนพูดไม่ได้ คือหนึ่งครั้งสองครั้งอะไรแบบนี้มันเยอะ ตัวเลขมันเลยสูงตาม ธันวาว่าอย่างไรบ้างเขาโกรธไหม ไม่ค่ะกรีนเห็นแล้วก็ให้แม่กับน้องดู ที่บ้านกรีนก็ขำยังบอกเลยว่าส่งของคนอื่นไปก็ได้ไหม หัวเราะ แต่อันนี้คือเรื่องที่นานมาแล้วค่ะ